บ่ต้องไปซื้อเขาเปลืองตังขวดละร้อยสองร้อยเขาเฮ็ดเองบ่เสียจักสลึง <laughs> สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับมาเก็บสมุนไพรอยู่ข้างทางมีป่าหญ้าพร้อมเนี่ยขาวๆสวยบ่ล่ะ <laughs> ผู้ใดคันหัวยุกยุกยิกยิก มีเชื้อราบนหลังบนหนังศีรษะแล้วก็รังแคขาวให้ก็หิมะ <laughs> ฟังดีๆฟังดีๆ <laughs> ด้วยสูตรนี่ไอ้พวกแชมพงแชมพูพวกที่ม่งทิดเม่งนี่ยัง ขจัดรังแคดูแลทรงผมบ่ต้องไปคิดฮอดมันพี่น้อง <laughs> มาวัดกับอีสานมาเจ้ารถมื้อนี่เอามาสูตรมาวัดกับสูตรภูมิปัญญานี่มา ชุมเห็ดเทศครับนะพี่น้องรู้กันดีแล้วนะว่าสรรพคุณมันดีจังไดนะครับบ่ว่าสิ ลดหุ่นดีทอกท้าแก้กากแก้เกลื่อนได้เบิดนะครับสีเก็บเอาก่อนเบิ้งตามดีๆนะพี่น้องนะสูตรนี่หายได้อีหลีหายแบบขาดนะครับหายหายขาดนะครับไอ้พวกรังแคบนหัวพวกเชื้อราบนหัวนะครับ หักเอาโลดนะครับ ได้มาแล้วเด้อมามาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำวิธีใส่กัน <laughs> เขาสิเอาใบสดของต้นไอ้ชุมเห็ดเทศนะครับเอาใบสดๆเลยนะครับ รูดเอาเลย <laughs> รูดเอาง่ายๆรูด <laughs> แล้วเขาก็ยัดใส่ครก ลงครกซื่อๆนะครับ แล้วก็ตำเท่านั้นเองนะครับตำไปเรื่อยๆให้มันละเอียดนะครับตำนี่พี่น้องมันก็สิละเอียดจังซี่นะครับตำให้ละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็เติมน้ำเปล่าไปหน่อยนึงนะครับ นี่ก็สิเป็นน้ำจังซี่นะครับ นะเบิ่งเอานะครับ เป็นน้ำเขาก็สิเทใส่แก้วนะครับใส่แก้ว เอาแต่น้ำนะครับเอาแต่น้ำ นะครับเห็นบ่ เอาแต่น้ำมัน เขาบ่เอากากบ่เอานั่นมันนะครับ นี่แล้วเขาไปหาขวดสเปรย์เสียนะพี่น้องเอาขวดอหย่างก็ได้นะใช้แบบสะดวกนี่คือเฮ็ดให้ มีสเปรย์ขีดนะครับ นี่ นะแล้วเขาก็ลิ้นใส่ขวด ที่เป็นสเปรย์นะครับ ลิ้นใส่ไป นะครับ ก็สิได้นะ ได้นะนี่ แค่นี้เขาก็พร้อมใส่แล้วนะพี่น้องเวลาเขาใส่เขาก็เอาอันนี้ขีดใส่หัวหม่อง หม่องที่มัน ไอเป็นขี้กากคือ <laughs> เป็นรังแคนะพี่น้องนะเป็นหรือว่าเป็นเชื้อราเขาก็ขีดพ่นให้มันโดนหนังหัวเท่านั้นเองสิขีดให้เบิ้งเด้อ นะเป็นพ่นออกมาเป็นละอองอย่างเสียนะครับ <laughs> ง่ายๆ สูตรนี่ถ้าพี่น้องเป็นรังแคเป็นเชื้อราบนหนังศีรษะอย่างต่างๆนะครับยิ่งกว่าหิมะคือว่าน่ะนะถ้าบ่หายนะอีสานบ่เจ้าน้อมรับคำด่าเลยนะครับถ้าบ่หายอีสานบ่เจ้าน้อมรับเลยครับว่า ด่ามาได้เลยอ่ะนะ <laughs> อันนี้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่ต้องไปซื้อเขาเปลืองตังขวดละร้อยสองร้อยเขาเฮ็ดเองบ่เสียจักสลึง <laughs> อันนี้บอกเลยได้เลยนะว่าพี่น้องว่าบ่มีผลกระทบอหย่างทั้งสิ้นกะทางผลข้างเคียงไม่มีไม่มี สิถามว่าจากมือหายวะดิบ่เกินสามเทื่อดอกพี่น้องขอเพียงแต่พี่น้องเฮ็ดฉีดให้พ่นให้มันทั่วหนังหัวเท่านั้นเองนะครับง่ายๆเอง แน่นอนเลยนะครับเฮ็ดบ่ยากบ่เปลืองตังหายร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณที่ซอยบอกซอยแชร์ซอยไลค์สวัสดีครับ